อยากขอบคุณแฟนเพลงทำไงดีวะ มึงก็ทำตามกูดิรับรองลุง ทำยังไงวะเพื่อน มาเดี๋ยวมึงดู กูไปนะ
Yeah. Oh. Ooh. Let's go. Oh. The way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Yeah, yeah.
บอกแล้วลุง
Heard it's your birthday. Grab a drink.
โอเคนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะฮะก็เรื่องที่เกิดไปเมื่อกี้ถือว่ามันไม่เกิดขึ้นก็แล้วกันนะฮะ ก็คือเมื่อกี้เพื่อนผมนะฮะไอ้ เมื่อกี้เขาจะเป็นเพื่อนเรานะเขาจะมาอยู่กับเราประมาณ ไม่รู้กี่วันนะเขาจะมาอยู่กับเรานะฮะก็ขอให้ทุกคนต้อนรับเขาด้วยนะโอเค เขาชื่อพี่อะไรเขาชื่อพี่บีมนะพี่บีม เป็กอยู่กับผมอ๋อชื่อพี่บีมครับผมชื่อรัฐบุมนะครับเขาชื่อว่ารัฐผมชื่อว่าบุมโอเคนะฮะโอเค ตอนนี้ครับผมก็จะขอบคุณแฟนเพลงนะที่ว่า subscribe ผมนะก็วันนี้ผมก็ มา ให้พี่รัฐนะมาเต้นให้ดูหน่อย วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ Boomcombc TV Gamer คือผมไม่กล้าเต้นผมอาย Boomcombc TV Gamer เดียววันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะเพราะอันนี้เก็บตังค์ซื้อใหม่อยู่บอกไปกี่รอบแล้วว่าเก็บตังค์ซื้อใหม่อยู่ นะแค่ในคอมอาจจะไม่ได้แค่โทรศัพท์ก็อาจจะใช้ได้อยู่แล้วก็ ผมตอนนี้ผมกำลัง หาเกม Minecraft Hardcore คือกำลังจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จไปจะได้หมดโปรเจกต์นี้จะได้อยู่พักยาวเลยนะฮะเพราะจะได้ไม่ต้องไป cast เกมอะไรอีก ก็อยาก cast ต่อเหมือนกันนะแต่ว่าโปรเจกต์นี้คืออยากทำที่สุดเลยนะเพราะมันเหลือแค่นั้นจริง นะครับวันนี้ Boomcombc ต้องขอลาไปก่อนนะฮะแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์และ subscribe Boomcombc ชีวิตจะแจ่มใสนะครับโอ้โห แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะ คุณ ขอบคุณเพลงนะนิวแจงนะที่ให้ผมเต้นเมื่อกี้นะไม่ผมสิพี่รัฐเขาเต้นเมื่อกี้นะพี่รัฐโชว์ตัวหน่อยครับพี่รัฐ อ๋อเอาไปซื้อข้าวเหนียวครับอ๋อโอเคงั้นวันนี้ผมขอไปซื้อข้าวลาไปก่อนนะก็ จากลาด้วยเพลงนี้
I can see that you need an OG that can do you the best in the worst way.
บ๊ายบายครับทุกคน
Pop it like a go-go.
ก่อน เดี๋ยวก่อนแน่ก็คือว่า ผมเนี่ยจะ พาพี่รัฐบุมมาโชว์ตัวสักหน่อยแต่ว่าพี่รัฐก็ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยแต่พี่บุมคนเดียวเนี่ย ก็อย่าลืมนะน้องๆก็กด subscribe Boomcombc กันด้วยแล้วกันนะครับใครมาดูไม่กดไลค์ในช่อง พ่อไตวายนะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยอย่างน้อยก็คอมเมนต์หรือ ถ้ากด dislike เนี่ยก็กดได้นะแต่ว่าต้องบอกด้วยว่ากดเพราะอะไรนะ ไม่บอกกันผมก็ไม่ว่านะเพราะฉะนั้นผมสร้างมาเรื่อยเปื่อยอยู่แล้วเนี่ย แกสร้างมาเพื่อเรื่อยเปื่อยไปวันๆเนี่ยก็ไม่ได้ อะไรมากแค่พ่อแม่ผมก็ด่าเหมือนกันนะว่าสร้างมาทำไมทำเพื่ออะไรเนี่ย ทำเพื่ออะไร อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาละครับวันนี้ครับเราจะมีสุ่มรางวัล ไม่ใช่ดิ50 คนนี้เนี่ยเราจะ ให้โหวตกันนะผมจะร้องเพลงแล้วกันเพลงหนึ่งนะให้ทุกคนโหวตมาว่าจะให้ผมร้องเพลงอะไร นะครับแล้วก็โหวตมาทาง ใต้ลิงก์ description นะให้ผมร้องเพลงอะไรอย่าเอาเพลงมันยากเกินไปนะเอาเพลงที่มันง่ายๆแบบโคตรง่ายอะไรมาเนี่ยก็ ขอมาเพลงผมจะคัดเลือกเอง นะสำหรับวันนี้ Boomcombc ต้องขอลาไปก่อนนะครับ Boomcombc TV Gamer Review โว้ย ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
It's a GoPro, so I can watch that back. HD slow mo. I don't care if it's the first date. I'll take you back to my place.